สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะทำการทดสอบนะคะ กล้องคู่นะคะวิดีโอคู่นะคะสำหรับ HONOR X8a นะคะ ก็จะเป็น Dual-View ค่ะ ก็สามารถที่จะเห็นตัวเราเองแล้วก็เห็นวิวไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะอาทิตย์กำลังตกเลย เพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะสว่าง ไหม อันนี้จะเป็นวิวเมืองนะคะ จะพาไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า ไปกันเถอะ ก็จะเป็นทางไปสระว่ายน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ สวยมากๆเลย ไปแล้วนะคะ